สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการขายนะครับ การขายน้ำอ้อยนั้นแต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่คนนิยมไม่เท่ากันนะครับ อย่างภาคใต้หรือว่าภาคกลางอย่างเงี้ย ก็จะมีกระแสนิยมคนดื่มน้ำอ้อยเยอะกว่านะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่าภาคไหนเขาจะกินมากกินน้อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปขายที่นั่นนะครับ เราต้องมาโฟกัสที่ลูกค้าในพื้นที่ของเรานะครับ ในหมู่บ้านใกล้ๆเรานี่แหละ ตามตลาดนัด ตามตลาดชุมชน ตามหมู่บ้านใกล้ๆเรา 2-3 หมู่บ้านใกล้ๆเรานี่ครับ ถ้าเขานิยมกินกันอยู่แล้ว มันก็ไม่ยากนะครับ เราก็แค่ไปตั้งตลาดนัด แล้วก็ตั้งตามตลาด หรือว่าตั้งจุดขายตามข้างทางอย่างนี้นะครับ แต่สำหรับที่คนยังไม่นิยมมาก หรือว่า นิยมนิดหน่อยนะครับ อย่างแถวบ้านผมอย่างนี้ ผมใช้วิธี ยังไงรู้ไหมครับ ผมก็จะใช้วิธีแบบ ใช้ซาเล้งครับ ใช้รถซาเล้งแล้วก็เอาเครื่องคั้นเอาอ้อยขึ้นไปด้วย อย่างที่ในช่องผมเคยทำไว้นะครับ วิธีนั้นได้ผลนะครับ ได้ผลอย่างมากเลย ผมลองเปรียบเทียบดูแล้ว ปีนี้ผมลองมาตั้งจุดขายดู ถึงแม้จะเข้าหน้าร้อนแล้ว แต่ว่ายอดขายมันจะน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าที่เราไปวิ่งขายตามหมู่บ้าน วิ่งไปบ้านโน้นที บ้านนี้ที แต่ข้อเสียมันจะเหนื่อยนะครับ คนขายนี่มัน ไปตากแดดตากลมทั้งวัน ว่าวิ่งไปหาลูกค้านะครับ ไปถามขายคนโน้นทีคนนี้ที มันได้เร็วกว่านะครับ ได้ขาย แล้วขายได้ทุกวันด้วยนะครับ ส่วนถ้าเรานั่งอยู่กับที่มันก็จะสบายหน่อย แต่ว่ายอดขายมันจะน้อยกว่ากันเยอะเลยนะครับ แล้วอย่างการขายในตลาดนัดนี่ มันก็ขายได้นะครับ แต่ว่ามันสินค้ามันเยอะนะครับ หลายอย่างมีน้ำ โอ้โห สารพัดเลยเต็มตลาดเลย แต่ถ้าคนเยอะๆมันก็พอได้ขายอยู่ ผมว่าก็ เอาไว้เป็นตัวเลือกที่2นะครับ อย่างถ้าเราใช้ซาเล้งวิ่งขายตอนกลางวันอยู่แล้ว เราก็จะมีรายได้จากการวิ่งขายแล้วนะครับ อย่างน้อยวันหนึ่งก็ 2-3 หมู่บ้านก็ หลักพันนะครับ พอเราไปจอด ตลาดนัดอีกสัก 2-3 ชั่วโมงตอนเย็นกับเขา เราก็จะได้เพิ่มมาอีกนะครับ มันก็จะดีอย่างนี้นะครับ ดีกว่าเพราะว่าตอนที่เราถ้าเราไปขายตั้งใจไปขายตลาดนัดเลย มันมีเวลาขายสั้นๆนะครับ แค่ประมาณ บ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นอย่างนี้ ถ้าเราขายดียอดเราก็ได้ แต่ถ้าวันไหนมันเกิดว่า มีฝนตกหรือว่ามีพายุมาอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้ขายนะครับ ก็ รายได้เราก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเราขายมาแล้วตั้งแต่กลางวันแล้วเราก็มาจอดกับเขา พอมีเหตุการณ์อย่างนี้ มีลมมีพายุมาแล้วก็กลับบ้านเลยนะครับ เราก็ได้มาจากการวิ่งขายแล้วนะครับ มันก็ ลดความเสี่ยงของเราไปนะครับ สำหรับ พื้นที่ที่ยังไม่ค่อยมีคนนิยมนี่ผมแนะนำเลยนะครับ ต้องวิ่งขายนะครับ วิ่งขายเป็นวิธีที่ขายแบบไดเรกนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นเขาวิ่งขายนม ขายโยเกิร์ตขายอะไรที่เขามัดเป็นถุงไม่ถุงไหมครับ นั่นแหละครับ เขาวิ่งขายผมก็เห็นเขาขายอยู่ตลอดทั้ง หน้าฝนหน้าแล้งหน้าหนาวเขาก็ขายนะครับ แต่ผมอ้อยคั้นน้ำผมไม่ได้ขายหน้าหนาวนะครับ ผมจะมาวิ่งขายเฉพาะหน้าร้อน หน้าหนาวก็ผมก็จะไปทำสวนยางนะครับ เพราะหน้าหนาวนี่ ขนาดน้ำเปล่ายังไม่ค่อยจะกินเลยครับ <laughs> แต่หน้าร้อนนี่ไม่ได้นะครับ ไม่เกิน1 ชั่วโมงนี้ต้องหิวน้ำแล้ว แต่ถ้าเจอน้ำอ้อยหวานๆเย็นๆนี่รับรอง หลายคนต้องติดใจนะครับ นี่ครับก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ กลับไปอยู่บ้านหรือว่าทำงาน อยู่ในเมืองแล้วรู้สึก ไม่สบายใจนะครับ กลับมาอยู่บ้านอยากปลูกอ้อยคั้นน้ำ สั่งพันธุ์อ้อยมาแล้ว ปลูกไว้แล้วนี่ครับ สำคัญก็คือการขายนี่ครับ เราต้อง เอาจริงเอาจังหน่อยนะครับ ในการวิ่งขายอาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าการลงทุน สำหรับการขายน้ำอ้อยมันก็ไปหนักที่เครื่องนะครับ เครื่องถ้าจะเอาดีๆก็ราคา 20,000 ขึ้นนะครับ เราลงทุนมาแล้วเราก็ต้อง ลองดูนะครับ ลองขายดู ถ้าวันหนึ่งเราทำรายได้สัก1,000 กว่าบาทหรือว่า 2,000 อย่างนี้ สำหรับบ้านนอกเราคิดว่าอยู่ได้แล้วนะครับ ขายไปสัก20 วันนี้ก็ได้แล้วนะครับ เดือนหนึ่งก็ได้ค่าเครื่องคืนแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้กำไรอย่างเดียว ถ้าจะพูดถึงกำไรนะครับ อย่างขายแก้ว 20 บาทอย่างนี้ คิดค่าแก้วไปแก้วกับฝานะครับ รวมกันก็ บาท50 ตังค์แล้วก็ น้ำแข็งด้วย แล้วก็หลอดด้วย แล้วก็ รวมถึง ถุงพลาสติกด้วยนะครับ ที่เราใส่ให้กับลูกค้าก็ต้นทุนก็แก้วหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ2 บาท อันนี้ไม่รวมค่าอ้อยนะครับสำหรับคนที่ปลูกอ้อยเองนะครับ ก็ ได้อยู่ที่แก้วหนึ่งเราก็ได้อยู่18 บาท ก็ไม่เยอะนะครับ ถ้าวันหนึ่งเราขายได้สัก100 แก้วเราก็ได้กำไรนะครับ 1,800 เนี่ยครับ ก็ถือว่าอยู่ได้แล้วนะครับ ส่วนขวดพูดถึงขวดนี่มันแล้วแต่พื้นที่นะครับ ผมเองนี่ ผมวิ่งขายด้วย แล้วก็ขายตลาดนัด หลังจากวิ่งขายตอนเย็น ช่วงเช้าถึงบ่ายนะครับ เย็นๆมาขายตลาดนัด ผมจะใช้ขวด เป็นขวดเล็กนะครับ ขวด 150 ซีซี ผมไม่ได้ใช้ขวดใหญ่เพราะว่าแถวบ้านผมมันไม่ค่อยมีคนขายนะครับ ก็มีผมอยู่คนเดียวที่วิ่งขายอยู่แถวนี้ ขวด150ซีซีผมก็ขาย10 บาท ต้นทุนขวดนี่ ก็ถือว่าเยอะนะครับ แพ็คหนึ่งก็250 บาท มี150 ขวด ก็ บวกค่า อะไรอะ ค่าหลอดแถมไปด้วยค่าถุงพลาสติกด้วยก็2 บาทเหมือนกัน ขวดหนึ่งแล้วก็ได้อยู่8 บาทนะครับก็อยู่ลดหักต้นทุนแล้วก็8 บาท อันนี้ไม่รวมค่าอ้อยนะครับ ถ้าใครซื้ออ้อยแต่ละพื้นที่ราคาไม่เท่ากัน ถ้าซื้ออ้อยแพงก็บวกต้นทุนเข้าไปอีก8 บาท อาจจะเหลือสักขวดละกำไร5 บาท อย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าใครปลูกอ้อยเองก็ดีไป ก็ลดต้นทุนไปนะครับ อย่างผมก็ปลูกอ้อยเองนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการขายของผมนะครับ ของบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ ปีนี้ก็ลองมีตั้งจุดขาย แต่ตั้งจุดขายนี่รู้สึกว่ามันก็แค่พอได้นะครับ แต่ได้เอารายได้หลักพันนี่มันต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ ต้องเหนื่อยหน่อย แต่ถ้ามีคนนึงตั้งจุดขายคนนึงวิ่ง ก็ดีนะครับ ถือว่าเป็นการ เพิ่มรายได้ทั้งสองทางนะครับ ในช่วงหน้าร้อนนะครับสำหรับช่วง หน้าฝน ก็ไม่ได้ขายนะครับ หน้าหนาวก็ไม่ได้ขายเหมือนกันนะครับ ขายช่วงหน้าร้อนเท่านั้นนะครับ เป็นอาชีพที่ ต้องอาศัย อากาศร้อนช่วยนะครับ สำหรับคนที่อยู่ในเมือง ก็ดีกว่านะครับ เพราะว่าในเมืองแถวกรุงเทพปริมณฑลนี่ กำลังซื้อจะเยอะนะครับ คนซื้อก็เยอะ คนกินก็เยอะ คนขายก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมไปอยู่ในเมืองผมไม่ได้ขายนะครับ ผมไปทำงานโรงงานรับจ้างเขา แต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครขายนะครับ ตามตลาดไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีให้กินเท่าไหร่ แถวที่ผมอยู่นะครับ พอกลับมาบ้านผมมาขายที่บ้านก็ใหม่ๆมัน ก็ยากหน่อย ขายยากหน่อย แต่ ก็อย่างว่าแหละครับ เราใช้วิธีวิ่งขายเหมือนรถขายไอติมนะครับ เขาก็ไปของเขาเรื่อยๆนะครับ เราก็เหมือนกันครับ ไปของเราเรื่อยๆเหมือนกัน มันพอได้นะครับ วันหนึ่งก็ยังไม่มีใหม่ๆ คนไม่รู้จักเลยก็ ช่วงทดลองก็ หลัก 700-800 500 นี่ต้องมีต่อวันนะครับ มันได้อยู่แล้วถ้าเราวิ่งขาย แต่ถ้าเรานั่งขายนี่โอ้ยากมากครับ วันละ 300-400 500 นี่ ถ้าไม่นั้นจริงๆนี่ โอ้ได้ยากนะครับ <coughs> ถ้าไม่ใช่แถว ที่คนเขานิยมจริงๆนะครับ <coughs> สำหรับการปลูกอ้อยก็ ผมว่ามันปลูกไม่ยากนะครับสำหรับคนที่เคยเป็นเกษตรกรก็น่าจะรู้นะครับ อ้อยมันเป็นพืชไร่ชนิดหนึ่ง มันไม่ใช่พืชสวนนะครับไม่ต้องดูแลเยอะ ปุ๋ยอะไรก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรมันก็เพียงพอนะครับ ไม่ได้ไปใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนใส่โอ้อะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับ การที่จะทำเป็นอินทรีย์มันก็ง่ายกว่าพืชชนิดอื่นนะครับ มันจะยากไอ้ตรงนี่แหละครับไอ้ตรงขายนี่แหละครับ ยากนิดนึง ถ้าเราทำตลาดได้แล้วคนนิยมแล้วนี่ อันนี้โอ้อันนี้ดีเลยครับ ได้เลย ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากปลูกอ้อยคั้นน้ำมันก็ต้องรู้ด้วยนะครับ ว่าเราจะปลูกไปทำอะไร ปลูกไปทำ <coughs> เป็นอาชีพ หรือว่าจะปลูกเล่นๆหรือว่าจะปลูกไว้ ขยายพันธุ์ปลูกหลายๆพันธุ์เพื่อ ขายพันธุ์อย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราถนัดแบบไหน น้ำอ้อยนี่มันยากนะครับ ถ้าเราจะขายออนไลน์มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นของเสียเร็วนะครับ เสียเร็วชนิดที่ว่า คั้นวันนี้ แช่เย็นจัดๆไว้ค้างคืนเช้ามามันก็จะไม่เหมือนเดิม 100% นะครับ ถ้าความเย็นถึงมันจะ ต่างจากที่เราคั้นสดๆใหม่ๆไป ถึงจะไม่มากแต่มันก็มีเปลี่ยนอยู่นะครับ มันจะไม่เหมือนที่เราคั้นสดๆใหม่ๆ อย่างถ้าเราขายอย่างผมนี่ ผมเอาซาเล้งเอาเครื่องไปด้วย เครื่องที่ผมลงในช่องนะครับ เครื่องนั้นมันจะสามารถคั้นสดๆต่อหน้าลูกค้าแล้วก็ ยืนยันได้ว่าเราไม่ได้ผสมน้ำตาล ไม่ได้ผสมอะไรเข้าไปนะครับ ลูกค้าก็จะเห็น การ คั้นน้ำอ้อยแบบสดๆ แล้วก็ได้กินกันสดๆเนี่ยครับ ขณะเรากินเองเรายังรู้สึกได้เลยนะครับ ว่าตอนคั้นสดๆใหม่ๆนี่มันหวานมันหอมดีกว่าตอนที่เราคั้นทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงอย่างนี้มันก็ต่างกันแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เคยลองนะครับ แต่ว่าผมลองดูแล้วมันคั้นสดๆใหม่ๆนี่ความหอมมันเหนือกว่านะครับ นี่แหละครับก็เป็น เรื่องของการขายนะครับ ส่วนเรื่องของการปลูกแล้วค่อยมาว่ากันวันหลัง วันนี้มันจะยาวไปหน่อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าใหม่ๆ ที่สนใจในการปลูกและการขายอ้อยคั้นน้ำนะครับ ครับผมก็เป็นประสบการณ์ตรงจากทางบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์จากผมนิรันดร์เนียนกัญญานะครับ ใครที่ สนใจหรือว่า มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการขายในแต่ละพื้นที่ก็ลอง ติดต่อผมได้นะครับ ทางช่อง YouTube บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์แล้วก็ Facebook นิรันดร์เนียนกัญญานะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ หรือว่าเบอร์โทร 0624103055 โทรมาสอบถามเรื่องเครื่องคั้น เรื่องรถซาเล้ง เรื่องการติดตั้ง หรือว่า ระบบ2ระบบ หรือว่าระบบเสียบไฟบ้านอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมก็จะให้ข้อมูลเท่าที่ผมมีนะครับ <laughs> เท่าที่ผมใช้อยู่ ผมก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่ พัฒนาขึ้นมาเป็น พ่อค้าด้วยนะครับ แต่ก่อนก็เป็นเกษตรกรอย่างเดียว ก็ปลูกแต่พวกพืชที่แบบ ต้องไปขายให้นายทุนอย่างเช่น มันสำปะหลังข้าวเนี่ยครับยางพาราอย่างนี้ รู้ไหมครับทำไมคนนิยมปลูก เพราะมันเอาไปขายทีเดียวหมดเลยนะครับ มันไม่ไปขายทีละ20 บาท10 บาทเหมือนน้ำอ้อยสดนะครับ แก้วละ10 บาทขวด10 บาทอย่างนี้ คน เกษตรกรไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบขายของเล็กๆน้อยๆอย่างนี้กว่าจะได้ตังค์ถึงพัน ต้องขายให้คนเป็นร้อยคนนะครับ เขานิยมที่จะขายแบบว่าทีเดียวได้เยอะๆนะครับ ขายข้าวอย่างนี้ถึงมันจะถูกก็ช่าง เนี่ยนะครับ ขายยางพาราอย่างนี้ ลากไปขายให้นายทุนขายทีเดียวหมดเลยอย่างนี้ อย่างนี้คนนิยมทำกันเยอะนะครับ ถ้าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ ไม่ได้ว่าใครนะครับ ผมก็ชอบเหมือนกันแบบนั้น แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนความคิดนิดนึง แล้วก็มาทำตรงนี้ เราก็จะ มีช่องทางในการ หารายได้เพิ่มนะครับ ในการเป็นเกษตรกรอยู่บ้านนอกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยหรือว่า มีอะไรที่ข้องใจก็ ติดต่อบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ได้นะครับ ขอบคุณครับ